สวัสดีค่ะ พบกับต้นพากินขวัญพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาล่องแก่งที่วังสายทองสตูลนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการล่องแก่งนะคะ จุดรวมพลนะคะ
พี่อย่าบอกนะว่าปวดฉี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ค่ะ
แกจะไปจริงใช่ไหมที่แกลงไปในน้ำ
เราจะพาย คายักไปนะคะ ล่องแก่ง
ระวังลื่นนะครับ ลงเลยครับลงเลยระวังลื่นด้วย
ดูก่อนว่าใครตีลังกาลงหรือเปล่า ลงวางไหน
ถือตามหลังเรามา
พี่ต้นไปด้วยตา
ไม่จะไป
ทำไม ค่ะไปคนเดียวไปเลย
คุณขับได้อยู่แล้วสบาย
ไม่เดี๋ยว โอ้ผมไม่ผมไม่ไปผมไม่นานๆที่
สองคนขับ
อ่ะ ไป
ทีมไปกับน้องสตาร์พี่สตาร์น้ำไปกับ พี่
นี่นะคะ จุดรวมพลนะคะ
น้อง ไอ้อ้วนไปกับพี่กิต
ใครอ่ะ
พี่
เราไปกับ นี่ลูกชิ้น
อ๋อพี่ขวัญ
ไปกับลูกชิ้นนี่
อ๋อ
อ๋อพี่ขวัญไปลูกชิ้นน้องดีไปกับพี่กิตก็ได้
โอ้ยโบชำนาญแล้วนะ
ขวัญที่อยากไปกับลูกชิ้นเพราะมันคิดในใจลูกชิ้น
เดี๋ยวเราไปหลังเพื่อน
ของกินของกิน
เหนื่อยอ่ะ
ว่า
ในนี้ดีบ้า
เอา อ๋อเวลา
ของมาด้วยนะคะ คนนี้นะคะ เจ้าของ หน้าตาดีมีเวลาให้นะคะ คนนี้
พูดอย่างนี้เดี๋ยว มีเต็มคืนนี้เดี๋ยวไม่มี
คนนี้นะคะ เจ้าของนะคะกาซ้อล่องแก่งธารทองสตูลนะคะ
หน้าตาดีมีเวลาให้
ค่ะ โอนไวด้วยนะคะ คนนี้นะคะ โอนไวด้วยนะคะ โอนภายใน5 นาทีนะคะ โอนภายใน5 นาที นี่ค่ะเพื่อนร่วมทริปนะคะ นี่
โอนไวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้โอนไวนะคนนี้อยู่เลย
นี่ค่ะ บรรยากาศของการล่องแก่งนะคะ น้ำก็จะเย็นหน่อย น้ำก็จะเย็นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นบ๊ายบายหน่อยเร็วนี่น้องสตาฟนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะกำลังจะเข้าจุดระทึกแล้วนะคะ จุดที่ น้ำแรงนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ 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 นี่นะคะ ไม่รู้ใครจะตกน้ำนะคะไม่รู้ใครจะตกน้ำนะคะ โอ้โหน้ำแรงจัง โอ้ยนี่นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ค่ะบรรยากาศ สองข้าง ที่เราล่องแก่งนะคะ โอ้ยตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วย
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้
นี่ค่ะ
เรือเราน้ำเต็มแล้วเรือเรารั่วใช่ไหม
<laughs> โอ้ยตรงนี้ลึกไง <laughs> ก็จะพายด้วยลบกันด้วยนะคะ <laughs> ด่ากันด้วยไปในตัวนะคะ <laughs> เชื่อมสัมพันธ์นะคะ
ไม่ใช่ช้างนะ จะให้ไปกินลูกมันนั่นน่ะ
<laughs> มะเดื่อเบอร์
อันนั้นช้างไหม
ก็จะเป็นพายเรือน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา วันนี้น้ำจะขุ่นๆหน่อยๆฝนเพิ่งตกมานะ น้ำก็จะนิ่งๆไม่มีอะไรมาก เย็นเย็น
ลืมเอาขันมาด้วยเนาะ ลืมเอาขันมาด้วยเนาะ ใช่ตีโพง
โอ้ยเย็นสบายนะ
นี่ค่ะ เย็นมากน้ำเย็นมากนะคะ
พร้อมเลย
พร้อม ถึงจุดที่สองนะคะระทึกแค่ไหน เดี๋ยวดูนะคะ จะออกหัวออกก้อยของใครจะคว่ำนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะนี่เหมือนลอดใต้อุโมงค์เลยนะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ๊ยไปทางไหนเนี่ย
ไม่ได้แล้วว่าตามคนนู้น
เอานี้เอาอีกแล้วนะคะ
นี่ค่ะนะคะเรามาถึงจุดที่มีน้ำตกริมธารนะคะ น้ำจะเชี่ยวหน่อยนะคะ นี่ค่ะน้ำตกค่ะ โอ้ยสวย สวยมากเลย สวยอ่ะ โอ้ย น้ำเย็นอ่ะ นี่ ตอนนี้กำลังจะถึงจุดระทึกอีกจุดหนึ่งนะคะ มาดูกันสิคะว่าเรือเราจะล่มไหม ว้าย <laughs> ล่มไหมล่มไหม <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านมาได้ด้วยดี <coughs> ถึงแล้วนะคะ <laughs> ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ยังโอเค
อ๋อยังไม่พร้อมทางนู้นยังไม่พร้อมทางนี้พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
อันนี้เรามารีวิวนะครับ รีวิวรีวี เดี๋ยวเรามาดูอาหารเย็นนี้ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ก๊ะเสาะธารทองล่องแก่งนะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับ เขาเรียกว่าออเดอร์ป่ะครับ ข้าวเกรียบปลา ผมไม่เคยเห็นปลาตรงไหนเลยแต่ว่าแต่ อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวก็มีครับ แต่ หอยอะไรครับ อันนี้เราเรียกว่าหอย กระบงครับ อันนี้เราไปหามาจากทะเลครับ เราไปหามาจากทะเล ของสดๆจากทะเล อันนี้จะมีกุ้ง มีจุ้ง มีน้องจุ้ง โอ้โห น้องจุ้ง ลวกสดๆ น่ากินพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้องจุ้ง มีอุ้ย มีจัง มีจัง อันนี้กอสละไอ กั้งนะครับ โอ้โห น่ากินทั้งนั้น พูดแล้วก็ อร่อย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็น อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามาที่นี่นะครับ มาที่ล่องแก่งสตูลนะครับ อย่าลืม แกง ทางภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า แกง คั่ว ไก่บ้านนะครับ กับหยวกนะครับ อันนี้คือแกงคั่วไก่กับหยวกนะครับ
เดี๋ยวสิมันมองแล้วอ่ะ
อ๋อ มันหมอมันโดนความร้อนจากนี่ไงอ้าว
อ่า
นี่
ตัดออก
แกงคั่วไก่กับหยวกนะครับ เดี๋ยวเราจะทานข้าวเย็นกันนะครับ เฮ้ย มันแซ่บอีหลี ก็จะมียำนะครับ อันนี้ยำ โอ้โห ยำทะเลนะครับ มี กุ้ง มีปลาหมึก โอ้ย น่ากินจริงๆ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น ปลาย่างนะครับ ปลาย่าง นะครับ ปลาหางแข็ง เดี๋ยวเราพาไปย่าง อันนี้ก็ไก่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีไก่ย่าง โอเคนะครับ อันนี้ก็มีปลาหมึกนะครับ ช่วงนี้หมึกไม่ค่อยมีก็ได้หมึกตัวเล็กนิดนึงนะครับผม ทั้งหมดเนี่ยเรากินกันแค่3คนครับ3คน 3คนมี1ครับผมมี2แล้วก็มี3นะครับ3คนเท่านั้น แล้วเราก็ยังมีนี่นะครับ อันนี้ ภาษากลางเรียกว่าคงนะครับอุ้ย ร้อนร้อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูตอนเรากินกันดีกว่าครับ ว่าจะมุมมามกันขนาดไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่นี่กะเซาะธารทองล่องแก่งโฮมสเตย์ สตูลครับ Action
จริงนะ
มันนวลอยู่ว่าบริษเนาะ พี่กิตครับที่ถือนั่นคืออะไรครับผม
ข้าวคง
ข้าวหงนะครับผม
นี่ก็คือข้าวคงครับที่นี่เขาเรียกข้าวคง
ครับผม มึกอันหยกเลยมึงละ
นี่ไม่เจอกินปลาย่างนะ ปลาป๊อก
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของ
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อยากมาว่าวอนพูดจากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้ม
น้องทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง จะไปขอไปขอ พ่อจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง